ค่ะหวยลาวพัฒนาจ้า หวยลาวพัฒนา วันที่20พฤษภาจ้ะ มื้อนี้วันเสาร์มื้ออื่นวันอาทิตย์มื้อฮื้อจ้ะพี่น้อง วันนี้18พรุ่งนี้19วัน20วันจันทร์พี่น้องฟังคำเตือนทั้งช่องก่อนนะคะเนาะ คำเตือนทั้งช่องเป็นเพียงแนวทางค่ะ หวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยขอบคุณค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดเสมอนะพี่น้อง ชมเพื่อความบันเทิงค่ะพี่น้อง หวยลาวหวยลาวมี3ตัวมี2ตัวพี่น้อง หวยลาวพัฒนาที่20พฤษภาคม67เด่น5 4เด้อพี่น้อง จับ2ตัว2ตัว บนบวกล่าง74 75 74 75 04 05 2 4 6 8 9 05 84 85 14 15 45มี9ชุดด้วยพี่น้อง9ชุดบนล่าง บนบวกล่างนะทีนี้3ตัวพี่น้อง3ตัวมันนั่น หลักร้อยนะพี่น้อง ร้อยคือ5จับหาให้เด้อ570 5 7 8 5 7 1แล้วก็นี่5 7 4 5 7 4แล้วทีนี้ก็5 7 5 575 507 587 547นี่8ชุดอะพี่น้อง บนอิหยังก็โตดเด้อ โตดน้ำตรงน้ำแต่ว่าเฮ็ดหลักร้อยได้หาพี่น้องจะสิมาบ่8ชุดตรง ติดเด่นหากับ4ติดเด่น5กับ4เลยพี่น้อง คัดมาแล้ว3 4 5 1 2 3นี่ก็1 2 3อีกสูตรหนึ่งมันจะเข้ากับ1 2 3มันจะเข้ากับ1อ่ะเด่นให้ตัวนี้เด้อเลข1 1ตัวนี้ก็1ติดเด่น1 2 3นี่แค่นี้แหละพี่น้อง3ตัวกับชุดนี่2ตัวกับชุด2ชุดเท่านี้แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ เด่นเขาดีแล้วพี่น้อง หวยลาวพัฒนาจ้ะ หวยลาวพัฒนาอ่ะให้พี่น้องแคปหน้าจอกัน สูตรไอ เฮ็ดสูตรใหม่ให้อีกแล้วพี่น้องสูตรบางอย่างมันเข้าอัน48 48เลข6ตัวพี่น้อง เข้า48เลข6ตัว อย่าลืมให้พี่น้องเบิ่งเนาะบัดใดเนาะเอานี่เด้อ นี่48มันออก48ด้านหน้านี่พี่น้อง ถือว่าถูกบางมองก็เอาอยู่อันนี้ก็บ่มาเลย ไม่มาเลย1ก็ไม่มา มา4แต่ว่า4ด้านหน้าเด้อพี่น้อง มา48 48ตรงๆเลขนั่นเลข2ตัวของไอ้ ของ6ตัวพี่น้องเลขล่างของ6ตัว48 ที่เฮาขีดไว้นี่บ่เข้าค่ะพี่น้องบ่เข้า เข้า4 4แล้วก็4ตัวนี้ แต่บ่ได้เอาสูตรนี้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเอาสูตร4ตัวล่าง4ตัวล่างนี่4ตัวล่าง สูตร4ตัวล่าง พี่น้องอยากเอาอยากมันเข้ากับของพี่น้องเอา6ตัวนำพร้อมก็ได้เด้อค่ะเด้อ แล้วแต่ชอบนะ ชอบก็จัด นั่นแหละพี่น้องมีแค่นี้ละเลข แคปหน้าจอไว้จ้า ที่20เด้อพี่น้อง ที่20ตัวนี้หลักร้อยเด้อ เฮ็ดได้จังซี่พี่น้อง มันสิมาให้เฮาบ่แต่ว่าเด่น5กับ4หลักร้อยมา5 5ตัวเดียว สูตรหลักร้อยตัวเดียวเด้อพี่น้อง สองตัวก็บ่ให้ให้ตัวเดียวบางยานี่มันมา7เด้ มันมา7เด้อบางยาเนี่ย แคปหน้าจอเด้อค่ะหวยลาวหวยลาวหวยลาว บนล่างนะกลับด้วยก็ดีแล้วพี่น้องเด้อคัดออกไปในหน่อยตัวแล้วก็กลับพร้อม เลขสองตัว เนี่ย นี่ก็สามตัว นี่ละพี่น้อง จบคลิปไปแค่นี้ละค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะเอากันไปรวยๆเฮงๆเด้อพี่น้องเด้อ